งานมันยากมากเลย
โอ้โห ใจเย็นนะครับนู่นทางนู้นนะ <laughs> มัดด้วยอารมณ์ดีด้วย ครับเมื่อเช้าเราได้ถ่ายทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับขอบคุณ แม่พิมพ์แบบอย่างที่ดีนะครับ ฟอกแล้วก็ตากนะครับตากแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาระวึงมาทำอะไรไม่รู้นี่
มากวาดใส่อักเพื่อ
มากลัดอ๋อ
ทำมากวาดใส่อักไปเพื่อ
มากวัก อ๋อ
จะขึ้น
โอ้โห ยากมากครับท่านผู้ชม
จะขึ้นลำเพื่อเอามามัดมี
โอ้จะ ขึ้นลำเพื่อเอาไปมัดมีนะครับ
อืม
ขึ้นลำนู่นตรงนู่นครับโอ้โหหลายขั้นตอน ค่อนข้างจะ หลายขั้นตอนอยู่ครับผม ก็ดูเป็น เป็น เรื่องของการเรียนรู้และศึกษานะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะครับ เป็นความชาญฉลาดของ กลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับบ้านบ้านศรีของเรานะครับ ก็มาเรียนรู้ศึกษาเอานะครับเพิ่มเติม รายละเอียดก็ เอ่อยังไม่รู้ครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา รับชมแล้วก็ขอบคุณ
วันนี้ยุ่งมาก
คุณครูด้วยเลยวันนี้ยุ่งมากเลยระวุ่นเลย ครับดูความระวุ่นครับ เนี่ยระวุ่นมากๆเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณครูด้วยนะครับที่ให้โอกาสมาถ่ายทำใน ทั้งเช้าทั้งบ่ายเดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกครับ เดี๋ยวทำหน้าที่อื่นต่อยังไม่เสร็จ ครับ